ตอบแล้วแจกเงินทุกบ้านรีบฟังด่วนเลยค่ะท่านผู้ชม สรุปชัดเจนโอนรวดเดียว หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท แจกจริงหรือไม่สวัสดีค่ะทุกคน กราบสวัสดีท่านผู้ชมก็มาพบกันในวันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และก็เช่นเคยทางช่องมาอัปเดตข่าวสาร มาแจ้งข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆ การเยียวยาต่างๆ จากทางรัฐบาลค่ะ ซึ่งข่าวสารในวันนี้ก็มาแจ้งข่าวด่วนเลยนะคะ สำหรับเรื่องเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทจากทุกบ้านสิ้นปีนี้นั่นเองค่ะ ซึ่งก็แน่นอนนะคะ ช่วงนี้ทุกท่านนะคะ ก็จะได้รับฟังข่าวดีการแจกเงินของขวัญปีใหม่จากทางรัฐบาลก็สืบเนื่องมาจากนายกรัฐมนตรีนะคะ ได้สั่งการให้ทุกกระทรวงนะคะ เตรียมออกมาตรการแจกเงินของขวัญปีใหม่ให้กับพ่อแม่พี่น้องคนไทยนั่นเองนะคะ รวมไปถึงข่าวสารเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทที่พ่อแม่พี่น้องสอบถามกันเข้ามานะคะว่าได้รับฟังข่าวดีนี้มานะคะ จะมีการแจกจริงหรือไม่ได้ทุกคนหรือเปล่านะคะ สิ้นปีนี้ทางช่องก็มีคำตอบมาฝากแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังข่าวสารพร้อมๆกันค่ะ ก่อนรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ออกไปให้ท่านอื่นได้รับทราบทั่วกันนะคะ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกันไว้เพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ๆในครั้งต่อไปค่ะ ก็เข้าเรื่องกันเลยนะคะ สำหรับข่าวสารนี้นะคะ แจกเงินทุกบ้านบ้านละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท โอนรวดเดียวเข้าบัญชีสิ้นปีนี้นะคะ ซึ่งกระแสข่าวสารนี้นะคะ ก็ถูกแชร์ออกไปอย่างมากมายเลยทีเดียวนะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็มาตอบคำถามคุณพ่อคุณแม่ที่ติดตามทางช่องนะคะ และก็สอบถามกันเข้ามาว่าเป็นเรื่องจริงหรือไม่นะคะ จะอธิบายแบบนี้นะคะสำหรับการแจกเงินนะคะ ของขวัญปีใหม่ที่ทางรัฐบาลจะแจกนะคะ เป็นความจริงนะคะว่ากำลังจะมีการแจกเงินพ่อแม่พี่น้องทุกกลุ่มนะคะ ซึ่งทางนายกรัฐมนตรีก็ได้สั่งการออกไปแล้วว่าให้มีการเตรียมออกมาตรการแจกของขวัญปีใหม่นั่นเอง แต่ส่วนเรื่องการแจกเงิน หนึ่งห หมื่นห้าพัน บาทตรงนี้นะคะ ทางช่องไม่มีข้อมูลและก็ยืนยันชัดเจนนะคะว่าข่าวนี้เป็นข่าวปลอมนะคะ ก็ฝากไปถึงพ่อแม่พี่น้องที่รับฟังข่าวสารนี้นะคะ อาจจะเป็นข่าวสารเก่านะคะที่ปีที่แล้วนะคะในปี หกสิบสาม นะคะ มีการแจกเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทให้กับทุกบ้านที่เป็นพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรนั่นเองนะคะ อาจจะมีข้อมูลที่คลาดเคลื่อน หรืออาจจะมีการทำคลิปวิดีโอขึ้นมาใหม่นะคะ ทางช่องก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องนะคะ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ออกไปให้ท่านอื่นได้รับทราบกันด้วย ณ ตอนนี้นะคะ ทางรัฐบาลยังไม่มีการเยียวยาแจกเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาททุกบ้านค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ชัดเจนแล้วนะคะ มาตอบคำถามคุณพ่อคุณแม่ไว้แต่เพียงเท่านี้ ก็ถ้ามีข่าวสารความคืบหน้าเพิ่มเติมหรือมีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ